เออ
เอาแล้วติดตามผม <laughs> กดแผนที่แล้วกำลังจะคลิกเลย
<laughs> เรียบร้อย
<laughs> ไม่ทันว่ะ
เรียบร้อย กูเห็นก่อน <chuckles>
กดแผนที่แล้วอ่ะ <laughs> ลากเมาส์ไปไม่ทันถึงเลย <laughs> ดูอะไรวะ
เฮ้ย นี่มัน ที่แอบที่ดีที่สุด
ลายเดิมเลย ผมพามาเที่ยวตรงนี้เลยทั้งนั้น
อืม
นานๆให้ผมนำโดดอ่ะ
ในโมบายกูก็เล่นอยู่นะ
ล่ะ
สองสาม เกมได้อยู่ เออ
เดี๋ยวรอผมผมรอผมอัปเดตคอมไม่ได้กัน
เข้าที่อยู่
เดี๋ยวพาไป
ไม่เห็นในโทรศัพท์ <chuckles>
เล่นในโทรศัพท์เหรอ
เออ
ในโทรศัพท์ไม่ไหว โทรศัพท์มันหน่วง โทรศัพท์มันกาก มันได้อย่างเสียอย่างอ่ะ
Infinite สักเครื่องสิ เอาโดดสิ
Infinite เหรอ ไม่เอา แต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์สเปคเล่นเกมแบบลื่นๆก็เครื่องสี่ห้าพันก็มีเยอะแยะ
ทำไมอะ ใช่
พี่ดูวงพี่ก็รู้ว่าดี
ดี
ผมพาพี่ไปที่ดีๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมงั้นผมไปขวาแล้วกัน พี่เอาซ้ายแล้วก็เดี๋ยวเราไปข้างหลังกัน สบาย แค่โดดมาก็สบาย ทุกอย่างเป็นใจหมด
ไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะ อ้าว แล้วเบอร์ สาม งอนเหรอ?
งอนไหลออกมานะ
เพื่อนไม่โดดตาม กูชักปลั๊กแม่งเลย
ก็มันไปกับเบอร์สี่อะ มันอยู่ข้างเบอร์สี่ก็เบอร์สี่รับผิดชอบไปสิจะงอนอะไร ชักปลักเฉย เอาซะเบอร์สี่เงาเลย เอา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 เบอร์สี่ทำไมอย่างนั้นเล่า
กำลังฟื้นเลือด
ฝืนมี
ไปช่วยไหม? <giggles>
ไม่ อ่า เรียบร้อย
เรียบร้อย ชักปลั๊กเลย ชักปลั๊ก ชักปลั๊ก ชักปลั๊ก
ชักแล้ว อ๋อ ยังไม่ชักยังคลานหนีอยู่ ยื้อสุดชีวิต แล้วไปตุยทำไมแถวนั้นนะ โดนซ้ำอีกเอา ที่ตั้งเยอะไม่ลง ตอนแรกไอ้เบอร์สี่กดติดตามพี่นะ
เอาเหรอ
ใช่ จำได้อยู่ รู้สึกว่ามันกดติดตาม ติดตามเรานี่แหละ เบอร์สี่อ่ะ
แล้ว
โดดมากับเรานี่แหละ พอจังหวะโดดปุ๊บมันแยก
โอ้นี่ไงคูณหก
มันแยกไปกับเบอร์สาม ชักปลักแล้วอันนี้
เอาอีกแล้ว
อ๋อ ยัง ยัง ยังหันอยู่ ชักแล้ว เรียบร้อย ว้าว แล้ววงก็กลับมาอยู่ที่นี่ วงยังอยู่ที่เดิม โอ้ ดากู
นี่กูต้องวิ่งกลับไปเหรอเนี่ย
ใช่ กลับมาที่เดิมพี่ วงมันไม่ยอมให้พี่หนีไปไกลหรอก
เอารถมาทำไม
เห็นเป็นรถตำรวจก็เลยขับมา ขอหน่อย เย่ ขอบคุณครับ ได้ละ
เดี๋ยว อ่า
อะไร
ไกลไหม ไม่ไกล
วิ่งถึง รถตำรวจก็ถึงเหมือนกัน
เออไป ไป ๆ ๆ ๆ
บันนี้ไหมล่ะ
ใช่ ค่อย ๆ ไป
ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้บ้านนี้โดนวงแดงแตกเปล่าวะ ไม่แตก
ไม่แตก ไม่แตก แมปนี้ไม่แตก อย่าให้มันแตกทุกแมปเลยพี่ เดือดร้อน <laughs> เอ้ย เสียงรถ อ๋อ ขึ้นเขา นึกว่าจะลงมาหาเรา ยังไม่ได้ยิงใครเนี่ย อ่ะ
หือ เสียงอะไรวะ
เสียง เย้ย ตกใจ ตกใจพี่เชา เสียงน่าจะเสียงเสาดึง เมื่อกี้ ใช่ เสาดึงอยู่มาร์คสอง
นั่นไง
ใช่ไหม เสาดึงเปล่า
ใช่ ๆ เหี้ย
วงนี้แก
ไปดิ
ขยับ ขยับไปทีละนิดทีละหน่อย วิ่งต่อไป เย้ย โอ้โห แล้ว แหม เสียงมันนะ ดักอยู่ข้างหน้าเลย
ซ้ายไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ใช่ เราไปอยู่ที่ ไอ้หน้าตีนเขาก้อนหินหน้าผาตรงนั้นได้อยู่
หนี ได้
แล้วผมตั้งกราฟิกไว้สุดด้วยสิ
ทำไมอะ
หญ้าไม่โหลดเลย คือมุมเราอะหญ้าโหลดพี่ แต่ถ้าเพื่อนตั้ง very low มองมาหญ้าเราไม่โหลด นั่น ตียี่สิบเอ็ดปะทะ ตียี่สิบเอ็ดนี่ยิงโหดว่ะ เดี๋ยวเราปะทะตียี่สิบเอ็ดแน่ดูท่าทางละ นั่นไง เสียงเสาดึง
อย่าไปไกลกัน
นี่ผมเข้าหลุมนี่ หลุมนี่แอบได้ <laughs> ไทยกลับมาเพื่อเข้าหลุมตรงนี้โดยเฉพาะเลย
โอ้โฮ
รถมาอีกอะ
ไม่เห็น
มันน่าจะเห็นผมนะ <laughs> ผมนั่งอยู่เฉยๆอะ
พุทธังบังตา สังฆังบังตา มึงวิ่งไปหาลูกกระสุนเสีย <laughs> นั่นไง <chuckles>
กระสุนไม่ได้บังตาด้วย นี่วง
ไอ้เหี้ย แล้วกูจะไปตรงไหนดีวะเนี่ย กูอยู่ตรงกลางเลยอะ นั่นไง
ใช่ทำใจ แล้วเราต้องวิ่งเข้าด้วยนะ
ใช่
ซ้าย ยังไม่เห็นตัว ได้ยินแค่เสียงปืน ข้างบนขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้โห เห็นเลย ไฟแวบๆอยู่ หินนี่
ใช่ ขึ้นได้เหรอ?
อืม กำลังกำลังจะยิงเลย ยิงไม่ได้พี่
ไม่ ขึ้นได้ไหม?
ทำไมอ่ะ
หินเนี้ย
อย่าขึ้นเลย เมื่อกี้
แล้วอะไรมันลอยอยู่กลางอากาศวะ อ้าว อ้าว
บักหรือเปล่า
อ้าว ไปหาไอ้ตัวนี้ดีกว่าไป
ตัวไหนอะ
เนี่ยไอ้ที่ยิงปั้ง ๆ ๆ อยู่เนี่ย อ อ้อมเขาไป
เมื่อกี้ฝั่งโน้นพอกำลังจะเหนียวไกล มันหงายหลังร่วงไปซะก่อน บานล่างตรงนี้
ใช่ อย่างน้อยเขาก็บังกูอยู่
ขึ้นไปอยู่ข้างบนเขาไม่ได้อะ ไม่มีทางขึ้นวะ รถมาอีกด้านหนึ่งของเขาอะ
จอดด้วย
ใช่ มันจอดอีกด้านของเขาอะ เสียงวิ่งอยู่นะ เนี่ยรถมาละ มาทางหน้าเขาพี่ ไม่ใช่ด้านเรา มาทางผมอะ จอด อยู่ข้างล่างเนี่ยนั่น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 เขาวงเขียวละเขาควันเขียวละ
หลบดิ หลบมา หลบมา หลบมา
เฮ้ยมันเห็นเหรอ
หือ
มันเห็นเราอะ มันเห็นเรานะ มันระเบิดใส่เรานะ
มานี่ โอ๊ย เหี้ย
ข้างล่างลงไม่ได้ ข้างล่างมี มีตัว มีตัว ลงไม่ได้
ข้างล่างเห็นกูไหมเท่านั้นเอง
ผมว่าข้างบนน่ะ มันระเบิดเคลียร์ข้างบนอยู่อะ แต่เราต้องไปอะ เราจะไปยังไงเดีย ข้างล่างอะ อยู่ในบ้านเหรอ
ใช่
อือหือ
เรียบร้อย
พี่มีเสียงวิ่งมา ลงมาแล้ว มีอีก มีอีก ข้างล่าง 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 ข้างล่างไม่จบ ข้างล่างไม่จบ เปิดไปหนึ่งลูก
ไป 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 ไป
ฝั่งนี้ ตุยยัง ตุยละ อืม ผมร่วง อย่าฝากด้วย ไม่ไหว อือหือ ไม่ไหว ไม่ไหว โดนซ้ำ ไม่ไหว เออ
<laughs>
โดนวงตายวะ
เฮ้ย โดนวงตายไม่ว่า เฮ้ย อย่างน้อยก็ยิงได้วะ
เออ